จะก้าวต่อไป
วันนี้กับผมรู้สึกยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานโครงการ
ผมขอขอบคุณ ท่านนพพร อุสิทธิ์ นายกองค์การบริหารงานส่วนจังหวัดชุมพร ที่ได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงเกษตร และผลักดันให้เกิดการจัดงาน โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
กิจกรรมสาธิตการดำนา สี่ กิจกรรมการติดตาทุเรียน ห้า กิจกรรมสาธิตการทำขนมไทย
ผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้กับผมรู้สึกยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานโครงการท่านนพพร อุสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้มีการพูดคุยกับที่ปรึกษาหรือผู้ใหญ่หลังนะครับเพราะว่าอยากจะทำ เชิงการเกษตรการท่องเที่ยวนะครับของชุมชนแต่ละอำเภอก็ท่านนายกกับท่านผู้ใหญ่หลังก็ได้ปรึกษาคุยกันแล้วก็เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับก็ได้ทำแต่ละอำเภอก็วันนี้เป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งครับของอำเภอท่าแซะเป็นกิจกรรมที่ดีถือว่า เป็นตัวอย่างที่ดีมีนักท่องเที่ยววันนี้ก็มีมาทั้งในเมืองนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนำโดยท่านนพพร อุสิทธิ์ก็ไม่ได้ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนนะครับอย่าให้แต่ละอำเภอมีจุดเด่นจุดขายที่ดีนะครับวันนี้ก็นะครับที่พี่น้องนะครับได้เอาได้เลือกนายกโต้งนะครับเข้ามาเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรก็ได้ทำทุกโครงการนะครับไม่ว่าการส่งเสริมทางท่องเที่ยวถนนหนทางนะครับ ขั้นพื้นฐานของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรได้ดูแลทุกสุขนะครับ
นะคะซึ่ง ห้าโมงเย็นนะคะเรา จากหลายพื้นที่ นะคะการแสดงเรือผ่าน กล้องหลักของเรานะคะจากนะคะรับรอนั่นเอง
เห็น ไม่เห็นจะเป็นอะไร สิ่งใดที่ ทำดีไป
มากเลยขอบคุณมากนะคะลูกนะ
ท่องเที่ยวและแหล่งท่องเที่ยวของประธานได้กรุณาเปิด
สงครามในอำเภอท่าแซะ
นะคะเรื่องของผลผลิตและข้าวก็เป็นจุดสำคัญนะคะเดี๋ยวเรามาให้สัญญาณพร้อมกันนะคะ ห้า สี่สามสองหนึ่งเชิญค่ะปรบมือค่ะ
ท่านนายอำเภอท่าแซะนะคะ
มือดังๆด้วยค่ะขอบคุณน้องแนนนะคะสวยๆกันทุกคนนะคะ ปลอดภัยจริงๆส่งต่อให้กับประธานเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนอำเภอท่าแซะนะคะรับโดยพี่ชนะนางรัตน์นะคะเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรก็จะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ไว้ฐานตรงนั้น เอาแล้วผมยกอีกก็เดี๋ยว เอาหนึ่งหนึ่ง
เอาเอายังค่ะหนึ่งสองสาม
เอา ได้แล้ว นี่อะไรเนื้อเหรอ
เนื้อค่ะเนื้อนุ่มๆเลยค่ะ
เอาเนื้อนุ่มๆ
เลยค่ะ
แทงว่าเอาคนต่างคนเนี่ย ถ้าไม่ออกข้าวเหนียวเนื้ออะไรเนี่ย เอาชุด
ถ้าจะเอาเป็นตัวก็
เอาตามไป
กินน้ำแดง
อ่าลงเลย พี่โจมา ทำกาแฟได้เป็นการกินกาแฟก่อน
สักเท่าไร